สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่ยงนะครับบ้านดอนเงินอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้แม่เพิ่นมีความงามมาเปิดนะครับอยู่สี่ห้าตัวนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิเข้าสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาได้เนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ค่ะ โอ้ย หายากให้ได้ของน้อยน้อยมา
วันนี้มีได้สาวน้อยป่ะแม่
<laughs> สาวน้อย
นะครับผมอยู่สี่ห้าตัวเนาะ
จ้า
เอาตัวแรกก็เลยเป็นน้องนึงเนาะ
ราคาเบาๆ ค่ะน้องหนึ่ง
เพิ่นเป็นลูกสาวของไผแม่
ลูกสาวของเก้าเจริญ
ลูกสาวเก้าเจริญจักเดือนแล้วครับนี่
สิเข้าเก้าเดือน สิบเดือนบ่เก้าเดือน
เก้าเดือนกว่าเนาะ
ค่ะ
มีเอกสารอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะมี
นะครับผมสูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยยี่สิบสองค่ะ
ร้อยยี่สิบสอง นะครับนี่คือเอกสารของ ลูกสาวเก้าเจริญตัวแรก
ค่ะ
นะครับผม
หน้าดีดีหน้าสวย
กำหนดคลอดนี่ครับตามนี้นะครับสามสิบกรกฎาคมหกสี่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมหลอดเหลืองๆเก้าเจริญมีหลอดครบ นะครับนี่คือใบใบผสมเพิ่น
จ้า
มาเบิ่งความงามของลูกสาวเก้าเจริญตัวนี้เป็นสีดอกเหล้าสวยแล้วเนาะแม่เนาะ
สีดอกเหล้าสวย
อ้างดี
สวยที่หาพ่อหายากให้สีนี่
นี่ครับผม อืมคัด หายากเนาะแม่สีดอกเหล้านี่เป็นเหล้าทั้งตัวเลย
จ้า หายาก ค่ะ
หน้าตาหน้าเขาก้มลงแม่เบิ่งหน้าเขาหน้าโหนกดี นะครับหน้างามดี
หน้าเขาเปิด
นี่ครับผม
ขวน
ตาสวยเนาะตาเพิ่นเป็นตาสวยเลย
ค่ะ
อ่องคอสองเส้นถุงเท้าขาวมุ้ยตำหนิเนาะแม่เนาะ
ค่ะ รับประกันจ้า
รับประกันตำหนิตัวใดมีตำหนิก็คือให้บอกกัน
จ้า
นะครับผมอ้างดีสีขาวสวยทั้งตัวสีเหล้าสวยครับนี่ ถ่ายมนงามดี
ลำตัวยาวตัว
อืมเพิ่นเพิ่นออกนมแม่แล้วเนาะ
อันเอาออกสู้โตคันบ่ออกก็บ่ได้เอามา <laughs> ญาติออกญาติเพิ่นออก
<laughs> แม่เพิ่นนี่ก็เห็นเห็นแม่เห็นแม่อยู่แม่สูงอยู่
เห็นค่ะ นี่แม่สูงแล้วเนี่ย
อืมแม่เพิ่นสูงหลายแม่
แม่สูงร้อยสี่สิบสามเนี่ยตัวนี้
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
นะครับแต่ว่าสีผิวสีขนเพิ่นนี่สวยเลยนะครับขนดี
สีสวย
นะครับเกี่ยวงานตุ่นตัวเนื้อหนังดี
ลูกสาวก็จะเลื่อนสีดีสีสวย
อืมเล็บดีเนาะ
ค่ะเรียบดีเรียบม่น
อ๋อเล็บมนสวย
เรียบใหญ่เบิ่งคอข้อขาเป็นตาใหญ่
ขาดกำไดด้านหลังนะครับ เนื้อหนังเต็มดีเลย
จ้า
นะครับไอ้ลูกสาวเก้าเจริญตัวนี้นะผมไว้เก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบสองเนาะ
จ้า
แม่สิเปิดราคาได้ไหม
เปิดไว้อยู่แสนกับห้าพัน
หนึ่งแสนกับห้าพันราคานี่กับตอนนี้ให้เขา
แม่นค่ะ
นี่ครับผมบอกเบอร์พี่น้องไม่ได้แม่
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสองหนึ่ง
ของแม่ยงเปิดสาวสวยตัวแรกไว้ลูกสาวก็จะเลื่อนนะผมหนึ่งแสนกับห้าพัน
จ้า
จูงออกมาพี่แม่จูงให้พี่น้องเบิ้งถ้าเดินท่ายางเพิ่น
เอาลูกมา
นะครับมาถึงแดดเบิ้งเพื่อสีดอกเหล้าสีขาวๆนี่
เอาลูกมาเลย
เพิ่งเพิ่งสนพายเนาะ
ผลต่อไพ่ทุกตัวเลย <laughs> จ้า
<laughs> อาจจะเป็นเสือกเทีย แต่ว่าโครงสร้างดีครับหนาใหญ่ดีตัวนี้
ค่ะ
นะครับออกแดดไปเลยแม่ให้พี่น้องเบิ้งใส่แดดกัน
เอาลูกมา
จะได้เห็นความขาวของสีขนเพิ่นเพิ่นสีขนเหล้าสวยตัวนี้
ว่าตัวยาวคือหยังเนี่ย
อืมครับนี่อ่ะให้พี่น้องเบิ้งใส่แดดกัน
มันขาเด้
หนึ่งแสนกับห้าพันนะครับผมผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันมีรถรับส่งให้น้องแม่เนาะ
จ้า ต่อรองได้ค่ะมีรถบริการรับส่งจ้า
อยู่ใกล้ส่งให้กันฟรี
จ้า
นี่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาผมมาเบิ้งนะครับตัวที่สองกันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง เนี่ยผมเป็นลูกสาวใครแม่
ลูกสาวเบิ่มพันล้านจ้า
ลูกสาวบ่มพระลานจุงเขามาพี่น้อยแม่มันดังครับเดี๋ยวสีละเอียดบ่ค่อยชัดปานใด ลูกสาวบ่มพระลานตัวนี้นะครับผมจักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนมีเอกสารอยู่เนาะ
เจ็ดเดือนที่เข้าแปดเดือนนี่แหละค่ะ
สูงที่
ประกันไว้ร้อยสิบเก้าก็ได้อ่ะมันเกินเกินก็เป็นคือกำไรของลูกค้า
ร้อยสิบเก้าเนาะ นี่คือเอกสารของเพิ่น
จ้า
นี่ครับ ประกันไว้ที่ร้อยสิบเก้า
เบิ่งแน่ อ่องข้อแตกสุดตัว
เดี๋ยวขอเบิ่งเอกสารก่อนนะครับ ลูกสาวเบิ่มตัวนี้ นะครับกำหนดคลอดนะครับเดือนกรกฎาคมหกสี่เก้าเดือนด้วยกันเก้าเดือนสิบเดือนเนาะ
จ้า
นี่ครับประมาณนี้นะครับมีหลอดนี่ครับเบิ่มพระลานอยู่นี่ อ่าผู้ใดที่ว่าอยากได้ ลูกสาวเบิ่มพระลานตัวนี้มาเบิ่งความงามของเพิ่น หน้าตาหนาเขาเพิ่นก่อนนะครับผม ตาแต้มมีเนาะ
นี่ค่ะ
หัวโหนกดีนะครับหัวโหนกขึ้น
หัวโหนก
นะครับขวนคูสองทางอ่องคอนะครับผมชัดเจนอกเผาใหญ่คอขาดี นะครับผม
ลำตัวยาวสุดตัว
อ่างดีเนาะ
จ้า
อ่างดีกับสีเหล้ากัน
สีเหล้า
เนี่ยครับคัดมานี่สีหาสีเหล้ามาให้พี่น้อง
จ้า รอบนี้พิเศษให้
นะครับเป็นสี เป็นสีสวยเนาะสี
จ้า
ผู้ใดที่ว่าได้ควายสีดอกเหล้าไปเพื่อนว่าเป็นควายสีสวยนะครับผมคอขาดีแข้งขาดี
ตัวยาว
อ่างดีอ่ะกกหาง อุ้มหางนมสีเต่าเนาะ นะครับทายง่ายดีนะครับตัวนี้
เอาแพ็คคู่ก็ได้เด้อนี่จัดแพ็คคู่
จัดแพ็คคู่ให้ลูกเก้าจะเริ่มตัวแรกครับ ลูกเบิ้มเลยเนาะ
ค่ะ
หุ่นสูสีกันอายุซ้ำกัน
แม่นค่ะไข่เป็ดไข่ไก่
นะครับผมลูกสาวเบิ้มตัวนี้สิเปิดราคาได้ไหม
เปิดเก้าหมื่นห้าพันค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันกับตอนไหนที่เก้า
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
ขันจับแพ็คคู่กับลูกสาวเก้ายิบเริ่มเสียให้
รถพิเศษจ้ะ
มีขวนทัดดอกไม้พร้อมเลยแม่
มีค่ะมีควรทัดดอกไม้
นี่ฟังขวาเนาะ
จ้ะ
นี่ครับอันนี้เป็นขวนดีนะครับขวนทัดมาลา
จ้ะ นี่ก็มีนี่
ตรงนี้ก็มีหัวโหนกโน้นดีนะครับ ตัวนี้ลูกสาวเบิ่ม
จ้ะ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้โทรมาต่อรองพูดคุยกันถ้ายกสูงเนาะ
จ้ะ
ถ้ายกสูงเก้าหมื่นห้าพัน
จ้ะ
ราคานี่กะตอนให้เก่า
ต่อได้คือเก่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวที่สามกันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวย
เล็บใหญ่
หน้าตาดีโครงสร้างดีเลย
จ้ะเขา
นะครับเป็นลูกสาวของใครแม่
เบิ่มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์นะครับผมอายุของเพิ่นตอนนี้
สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนสูงที่
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อย ยี่สิบเจ็ดมีเอกสารอยู่เนาะ
จ้า
ขอเบิ่งเอกสารก่อนแม่ นี่คือเอกสารของเพิ่นเบิ่มจูเนียร์ทายาทเบิ่ม
สีสวยตัวเบิ่งเล็บเพิ่นปะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งใบก่อนแม่ค่อยเบิ่งรายละเอียด
ค่ะ
ของตัวควายกัน นี่ครับ กำหนดคลอดกุมภาหกสี่กับปีสองเดือนมาเนี่ยไหมเนาะ
จ้า
นะครับกำลังที่เข้าปีสองเดือนหลอดเบิ่มจูเนียร์ตัวนี้ หลักฐานนะครับให้พี่น้องเบิ่งเอานี่ครับตามใบนี้ สูงเท่าไหร่ก็แม่
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดจ้ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดสูงยาวในตัวนี้เนาะ
จ้าสูงยาวเล็บดี
นะครับมีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับกระดูกใหญ่ขาใหญ่ดี
ว่า เออบอกเผาอ่องข้อแตก
อ่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นก้อนตาแต้มมี
จ้า
นะครับผม อ่องคอโอบอกเผาคอขาดี
ข้อแตกโบ
เล็บดีเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของกระดูก
ลำตัวยาว จ้า
ใหญ่ดีแล้วก็ลำตัวยาวพี่น้องครับนี่
โค้งสร้างเพิ่นมาเลยเนี่ย
ครับมีโครงสร้างที่ใหญ่หนา
ค่ะข้อใหญ่ ข้อใหญ่ข้อหนา
กล้ามเนื้อดีเนาะ
จ้ากล้ามเนื้อดี
หลังหลังสวยนะครับผม
โครงสร้างเขามาดี
ท้ายอ่ะเบิ่งกกหางพุ่มหางกัน นะครับประกันตำนี้ทุกตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ
รับประกันตำนี้ทุกตัว
ค่ะ
นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ ไว้สิบสี่เดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว สิบเป็นราคาได้ไหม
เปิดเบาๆเอาแปดสิบห้า
แปดหมื่นห้าพันราคานี่กะตอนที่เก่า
ค่ะก็ได้ค่ะบริบริการรับส่งคือเก่า
รับทรงคือเก่านะเบิ้งทายยืนทายอย่างเพิ่นสง่าดี
จ้า ค่ะ
กล้ามเนื้อดีตัวนี้นะครับผม
สูงยาว
นะครับเป็นตะ
เล็บใหญ่ขาใหญ่
เป็นตะพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผมพ่อได้อายุพ่อได้อ่าถึงรอบผสมเพิ่นก็เนื้อหนังก็ยึกมาเนาะแม่เนาะ
จ้า แมน
นะครับเบิ้งขายืนท่าอย่าง
มักล่ำตู่เพิ่นเบิ่งขาเพิ่นเลยเพิ่น
เบิ้งขาเพิ่นยืนนะครับข้อหินใหญ่เบิ้งคอขาเพิ่น
ค่ะ คอขาใหญ่
คอขาใหญ่
เล็บมุ่น
เอาแปด
เล็บมุ่นเล็บจิก
แปดหมื่นห้าเนาะ
จ้า
ราคานี่ก็ตอนให้เรา
ก็ได้คือเก่าจ้าแม่ยงรถพิเศษใส่สงกรานต์
เดี๋ยวไปเบิ้ง ครับผมเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งครับตัวที่ซี่กันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ลูกสาวใครแม่
ยกมงคลจ้า
ยกมงคลมีเอกสารเนาะ
จ้า
อายุของเพิ่น
สิประมาณกันเนี่ยอันนี้มกราหกสี่
สิบห้าเดือนเนาะ
จ้า
ประมาณนี้นะครับผมคันว่ามกรานะครับก็สิเขาสิบห้าเดือน
จ้า
นี่คือใบของเพิ่น สูงเท่าไหร่แม่
สูงซ้ำกันปะ ค่ะสูง
ร้อย
เอาร้อยยี่สิบหกก็ได้ค่ะประกันไว้ร้อยยี่สิบหกก็ได้จ้า
ร้อยยี่สิบหกเนาะ ประกันร้อยยี่สิบหก
จ้า
นะครับมาเบิง
เกินไปก็เป็นกำไรของลูกค้าไป
ความงามของลูกสาวหยกมงคลตัวนี้ นะครับผม อ้างดีเนาะ
จ้าอ้างดี
นี่ครับอ้างดีโค้งสร้างใหญ่ขึ้น
ค่ะขอขาใหญ่ทุกตัว
คอขาใหญ่นะครับนี่เล็บดีคอขาใหญ่ เอาเบิ้งรอบกันเป็นควายน้อยอยู่นะผม
จ้า
เบิ้งคอขาเพิ่นคอขาดี นะครับ
ซื้อควายลักเรียกเรียบใหญ่ๆขาใหญ่ๆขอขาใหญ่ๆค่ะ
อืม คอขา ใหญ่เพิ่นก็สิตัวใหญ่เนาะแบกรับน้ำหนัก
แม่นค่ะ
นะครับตามที่เซียนเพิ่นนะครับคัดควาย
อันขาน้อยๆบ่
เพิ่นก็สิเอาขาใหญ่มาก่อนแหละนะครับพอเนื้อเมื่อหนังเต็มแล้วเพิ่นก็สิตัวใหญ่กัน
บ่อยากจับ จ้า จ้า
นี่ครับสำหรับลูกสาวหยกมงคลตัวนี้นะครับไว้สิบห้าเดือนสูงร้อยยี่สิบหกตัวนี้เปิดเท่าไหร่แม่
เปิดไว้แปดสิบห้าท่อกันจ้า
แปดหมื่นห้าพันราคากันนี่กับตอนนี้ทุกตัวเนาะ
ต่อได้ค่ะแพ็คคู่กับรถพิเศษ
จับคู่ใส่กันรถพิเศษให้
ค่ะแพ็คคู่กับไอ้ เบิ่มจูเนียร์
เบิ่มจูเนียร์เมื่อกี้ราคาเดียวกัน
ค่ะราคาเดียวกัน
อายุซ้ำๆกันสูงซ้ำๆกัน
จ้า
แต่ว่าเพิ่นก็จะมีความแตกต่างกัน
จ้า
นะครับตัวนี้จะเป็นอ่างใหญ่นะครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ขันใหญ่ขึ้นมากจะเป็นสายอ่าง นะครับเพราะว่าเบิ่งแข้งเบิ่งขามันแล้วสูสีกัน
สูสีกัน
นะครับอาแปดหมื่นห้าพันต่อรองกันได้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันที่แม่ยงสิเอามาโชว์ในมื้อนี้นะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับตัวนี้ก็คือเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ้ง
จ้า
นะครับเพื่อพี่น้องมักนำ นะครับเป็นลูกสาวไผแม่
ลูกสาวเก้าเจริญจ้า
เก้าเจริญในตั้งซื้อบ่นี่
น้องเก้ากะรัดจ้า
น้องเก้ากระลัดลูกสาวเก้าเจริญตัวนี้จักเดือนแล้วครับนี่
อ่าประมาณสิบห้าเดือนนี่แหละจ้า
สิบห้าเดือนมีเอกสารชัดเจนเนาะ
ใช่
สูงที่
ประกันไว้ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด
ค่ะวัดเป็นการว่าได้ร้อยสามสิบพุ่นละ
เบิ่งเอกสารก่อนเป็นสีดอกเหล้าสวยเลย
จ้า
นะครับผมนี่คือเอกสารเพิ่น ดอกเหลืองก็จะเลื่อนนะครับกำหนดคลอดกับท่านว่าหกสามสิบห้าเดือนเต็มเนาะ
จ้า
นะครับผมสูงร้อยยี่สิบแปดแล้ว มาเบิ่งความงามของลูกสาวก็จะเลื่อนตัวนี้นะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักน้ำก็คอย
เบิ่งขา เบิ่งหน้าได้ป่ะนะ
นะครับโทรมาจีบเอานะครับผม
หน้าโหนก
นาโนกตาสวยคอขาใหญ่
จ้า เราเบิ่งข้อขาขาใหญ่คัก
นะครับ เต็มไอ้ขาใหญ่ตีนใหญ่ดีเนาะ
จ้า
อ่างใหญ่พร้อมนี่ครับนี่เป็นสีดอกเหล้าสวย
จ้า
นะครับอ่างใหญ่เลย
ท้ายใหญ่ท้ายมุ่น
ท้ายโคนหางท้ายใหญ่ดีหางเป็นพัวเนาะ
จ้า
นะครับผมผู้ใดที่ว่าเห็นแล้วมักน้ำนะครับแม่ยงเพิ่นก็เอามาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
จ้า
เพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักน้ำ
ก็จังโทรมา โทรมาถามเบิ่ง
คอย โทรมาถามเบิ่งเนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์พี่น้องได้ไหม
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสองหนึ่ง
ที่ว่าเมื่อนี้เปิดราคาก็มีอยู่สี่ตัวเนาะ
จ้า
เพราะว่าจะเป็นตัวแรกลูกสาว
เก้าเจริญ
ก็ก็จะเลื่อนแสนหาพัน
จ้า
นะมี
เบิ่ม
ลูกสาวเบิ่ม เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้า
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์กับลูกสาวหยกมงคลหันแปดหมื่นห้า
จ้าต่อรองได้แพ็คคู่ต่อรองได้เลยจ้าเอาเป็นคู่เลย
แพ็คคู่ต่อรองกันได้แล้วก็ ปิดท้ายด้วยสาวสวยลูกสาวก็จะเลื่อนตัวนี้น้องเก้ากะลัด
จ้าน้องเก้ากะลัด
อาจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ้งแม่เพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักน้ำก็จะได้
มาลูกมา
นะครับแบ่งให้กันไปพัฒนาต่อนะครับโครงสร้างดี
จ้า โทรมาถามรถ
โครงสร้างดีตัวนี้นะครับผม
ขาใหญ่เล็บใหญ่
หนาดีใหญ่ดี
หนามิแต่มองหนาหนา
นะครับสูงร้อยยี่สิบแปดเนาะ
จ้าประกันไว้
ประกันร้อยยี่สิบแปดเลยเพื่อพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงกันสิได้บ่บ่
จ้า
บ่ผิดหวัง
อันนี้เน้นเน้นชมหนาคอกแล้วจ้า
นะครับอ่ะให้พี่น้องมาเบิ้งกันเอา
ค่ะเน้นชมหนาคอก
นะครับผมมื่อนี้มีสมีไหมเนาะ
จ้า
มักตัวใดก็โทรมาหาแม่ยงโดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ